ป่วนสัมปากา마ตัณหาภาวะตหาวิภาวะตหาในัยยจังป้าอะไรชาตวะาตั้งเสียงถุงเทียวเกิดเกิดตายตายอยู่ในปฏิจจสมุปบาทปั่นตุงในเออวะกา마ตัณนาจะจับจะแป้นหนกับมะขุ่งหาป้าภาวะตหาเขาค่อยมีเขาค่อยเป็นเขาใครอยไรเขาใครเอามีภาวะตหาเขาอ่ำครเป็นอ่ำใครมีเขาซ้ำใครตายเมียวเหลียวใครอลูกเมียวเหลียวนั่นซ้ำหาอจองลองตั้งแจ่มกำจอมจะได้ กแวนตกน้ำตายกบแวนเขาไพ้ตายแฮมตัวตายกินยาเบื่ตายจัไหนห้องว่าวิี่ะวัต่อไนเอยออันพระเปเจ้จังหวะเียจองมันไหนจังหวะเมียโจมันว่าอ๋อนีล้อท่าสจากนังพระเป็นเจ้าจังห้องว่านีล้อท่าถัดอาสังคตาธาัดอันนี้มีตาทัดอามาตาทัด้าตอำเป็นธาตุอ่ำรูธาตุอํำพิวธาตุอันแปงอสังคตาอันอ่ำคึงอ่ำปวงอ่ำเต้นอ่ำรูนะนีลรอท่า นี่ปันตีกัดตีเย็นนั่นมีเออพอเมีาจองรองตังเจ่ยงคำนั่นมันแต่ไรลีไรเป็นไรกัดเย็นช้ำสาโตกัดเย็นเสือกัดเย็นพอถัดตาลาพอเลยจอดตาลาเลยหันตาลาสัจนะเลยเจอกรมพ่อเดือดพ่อไม่ลูกตายกรมพ่อเลยให้เจ้มันไลยให้สจมันเมตยตายผู้ตายเปิยนห้องตายโคของเงินคำลูกกว่าตัวเจ้าก็มันลูกกว่าซุ้มกว่าตายกว่าก็เลยแน่นเจอไลยไม่เจอก็พอมีตาลาถัดตาลากระถัดตาลาเย็นนั่น เอออันนี้จากวันนี้รอท่าถัดย่อเนี่รอทัาสัจจะย่อเส้นตั้งนกว่าเนี่ยป่าน8ปดเซนนั่นมีแทมเหมือนเังนว่ามืไหรน่ยมีสมาธิที่เป็นเงามีสมาสมาธิเป็นต่สุดสมาธิที่มีตั้งหันมีตั้งหันดีตั้งหันเจียนเจ้ากู้สวมมีอาคู้สวมีกุมุนพราตาสังขามีแทะสมาสังกบมีกัมวุ่นข้นไข่มีตั้งเออข้นไขวุ่นอันดีวะ สมาวาจามีศพมีวาจาว่าจีศพปากเขาลัะความมันเจือนดีลัะความมันอันดีมีมังกราละตาเหม็นมีกามีขันละตาเหม็นมีอาโจกับไก่ด้วยตาลาสัจจาเนี่ยเออละกรรมแปดกรรมเหรียญหมู่สาวาตาพิสุนาวาจาสัมพัทราวาจาตั้งเสียงคำลักว่านั่นอันนี้ก็เป็นสมาวาจาสมากรมมันตรเหตุการณ์อันดีว่าเต้มันก็ เหตการอันดีเล่งตัวเล่งเจ้าเล่งเหตการอันดีอันพ้นสินศีลหาภาระยาวหนะสัมมาอาชีวอน่ะเล่งไอสักอันดีอันเจืิญเจอสัมมาอาชีวะเหตการมิสาอาชีวะเล่งตัวเล่งเจ้าควรเอาอมิอเป็นพุทธภาษานี่เออกลาการเนื้อก้าเหล่าก้ายานหยองยาเมาก้าสัตวาจะได้ก้ายาเบื่อยาเมาจะได้ก้ากลัวก้ากั่งก้าควรจะได้ ดีเฮ็ดเออดีฮ right? mm ิตหนึ yes. world, right. ่งติงเต็กปืนซะหน่จังว่าสมาจิว่าหาจอมกู้ส่หาจอมปิ่งยามาเล่งตัวนิ่งจะสมาจิว่าสมาวยามวนวันนั้นเมื่อมีตางวิทยาขันเจอจังกัมตาลาเออเหมือนจิงสมปทานสีป้ากู้ส่วนลำไปมีกว่ามีมาติติกอาบกู้ส่วนลำมีกู้ส่วนลำมีย่อกว่ามเลยมีไหวกระสียเป็ยนมันตัวหงตัวาย้ากู้ส่วนลำไปมีกว่าอย่าพันมีมา ถ้าผู้สูงแล้วเที่ยวล่างออกจากตัวแต่ใจจ,จะว่าสัมมาวายามรสัมมาสติมีสติมันเกิมออัมืมตาลตาตัสิเออจอมศริยาประธาสีปาจะไหนเหมือนเจ้งเอ,อ่อครรสัง่งคนธสอนพระราเษฎรสาวห่อไว้ในสติปัฏฐานศีปากายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานตัว เนยยุบเนยนำพันธาอ๋อตัวเก่ามีตัวเมื่อมีเออคนยิ่งมีไส้มีมันก็มีไต้มีผาสสลับแจกเชื่อแจกเครื่องแจงแพ้โตสมุทิสัาเจ้าก้อยลงนั่งทุกสุขทักษันนายู่เป็นตัวตัวตัวเนาปัทวีเตโชอาปว่าย่อเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมชุดจุ่มกัน้องวัดสัตววะเป็นคนมันใครรูปมาหนคนรู้มันใครตายมาแนก็นตายมันใครเป็นก็เป็นยาวเพิ่มหัวเมื่งไรเพิ่มแต่งเพิ่มเสียงไร เออเผาค่อมเปลียงเผาล่อมแสงมากับผมจะมันมากกว่ากับผมจะมันกว่าอันนั้นจะวะสมาสติมีสติมันเกื้อมอยู่แต่สี่ตัวหันเนยหยุกเนยหนําขันทายสไนซ์เสียวเออตัวลมเข่าลมอกอานาปานุสติตัวกายคตานุสติทั้งสิ้นตัวเวทนาปัจเจปัจเจยาวแกนกว่าแกยนยาวเสียกว่าเสียยาวตาหันกวตดเตียนกว่หันยาวหันยาว เออดีก็มาเจ้าก็มาเยามีหยานจอมเนี่ยจังหว่หยาหน้าสัมปยุทธ์ก็มีหยานจอมเนี่ยแก่ยาวหยาน้าวิปยุท์เนี่ยเออก็ไม่หยานเป็นหยานแน่เขาตุกสุ้มยาวเหมือนเจ้าเขาตุกเขาซุ้มซึกยาวรอผ่าตัวสราบมหากิเดสาวพิศิบินมุกดุกใหม่ในหมวเจ้าในเหลือในไม่ในห้องในหายยาววันวันหนึ่งใน ขันนีก้ามรบาราณาในเจ้าเขาเนี่ยมันแตตกว่าพงกว่ากูตีกูตั้งเนี่ยแต่จิตตาวิมเจ้าปองเขาวิธีปองมันเนี่ยอ่านผู้เสียนมาเย้าอยู่ตลาเนี่ยแต่วิธีปองมันเนี่ยเนี่ยหาเหงื่อไว้หนามตลาเนี่ยมันเป็นรูปเป็นรูปกว่าเนี่ยแต่อ่านผู้เสียนเยากระโจวขนาดหนึ่งก้แคบตาเล็กมือหนึ่งก้เนี่ยแต่มันรูปมันเป็นกว่าเนี่ยแต่นับละเยาตาเขาห้าชะตากรรมกุทุจริเออหนุกหนาจะเนี่ยท่อมหันถึงตาพระเป็นเจ้าตาล้านตาเขาเจ้าน่ะ พระตัวเป็นเจ้าสัพพโยหันในตัวในหยบในหนังตั้งเนิร์ตั้งตัวนั่งเนิร์ตั้งหนังเฮาเลือดเท่ากับมันหมออยู่ที่เก่าเลือดเท่าตุ้งตุ้งหนึ่งหนึ่งกว่าเป็นเนิร์เป็นเลือเท่าเป็นลมเผาขึ้นคืนดงดงอยู่ในใสในปุ๋มอยู่ในต้องเฮาจะได้มันเปลี่ยนมาลู่ตาเสียวอันไหนจังว่าเออตัวหันถึงสติตัวจำเหนือเปลี่ยนก่อเปลี่ยนยอหันก่อตุ้ดีหันก้อยเนาะจังว่าทิ้งอิงตีเหล่หกป้าเนี่ยอายตนะถัดทางในมีหกป้าอายตนะถัดทางนอกมีหกป้า มาตุ้งต่อลอกันชะกกันอยู่ไปยงมันวันนั้นอารามวันนันอารามวันนเปสิโยนวันนั้นก็บบมีอารามวันนั้นเจอมันตุ้งมันคนมันไหวเนี่ยเหตุเป็นสิยออารามวันนั้นเปนสิโยเขาหอประทานขุมมือกุวรรเขาเสาหอนั่นเจ้อารามวันนอายตนะถัดดั้งในเนี่ยโคปาเอออยู่ไปยงตาต่างหลอกนั่นเอออยู่อยู่ไปยงซาตายงกันไทยยงรักซายงบ่ตะบายง เออมันนอวิญญาณตั้งเสียงทำมาอยู่ตั้งเสียงในจูป้องกันตั้งในมีฮกตั้งนอกมีฮกเออมีอยูสิบสองปาในจังหวะเป็นถาดยาวมาต้องโต้ลวยใส่กันมาเนี่ยพอมีอมาสติตาลานี่แหละรอพ้าท่านเป็นโต้ซ้ำท่านเป็นมอห้าท่านเป็นเจ้าเขาจับจอยเนาเป็นรูเนาะรอพ้าเนี่ยก็เป็นรูอยู่ต่อซ้ำก็เป็นรู๋มอห้าก็เป็นรูเป็นเจตจิกไว้เนาะจิตตาวิญญาณเขาเจ้ป้องเอาตั้งเสียงในเด็ด มันนับไรยแข็งยาวมันมีปากไบเศร้าเย็นเนีย่ยมันตุ่งมันแตกอยู่แต่เสีย้ยวมันตัวเห็นถึงเจา้าไหนจังหวมีขั้นตีจังหวสมาสติเอาตัวจำสติปัฏฐานสีป่าในความซับแดงนำเนี่ยมันติดเข่าป่าปรมัตถ่าสจัลลัมยาวหนาล้เออวุ่นใครวุ่นอันดีวะสมาวาจามีศพมีวาจา ว่าจีโสปกเขาหลักความมันเสื่อมดีหลักความมันอันดีมีมังกราหลักความมันมีกามีขันหลักความมันมีอาโจกับไก่โดยตาลัสจานเออมหลักรรามเป็ดความเหรียญหมูสาวาตาพิสุนาวาจาสัมพะพราวาจาตั้งเสียงห้ำหลักกว่านั้นอันนี้ก็เป็นสมาวาจาสมากัมันท้อเหตุการณ์อันดีว่าเตมันก็คือเหตุการณ์อันดีเล่งโตเล่งเจอเลเหตุการณ์อันดีอันพ้น สินศีลาหาปานะยาวเนาะสัมมาชีวเนี่ยเล่้ยงไอสัตอันดีอันเจีอนเจอสัมมาชีวะเมธการมิสาชีวะเล่งตัวเล่งเจ้าควรเทาอเมียวเป็นพุทธภาษาในเออก้าการก้าเราก้าย่าหยองอย่าเมาก้าสัตวาจะในก้าย่าเบื่อย่าเมาจะในก้าควัวก้ากลั่งก้าควรจะไงดีเฮ็ดหตุดีเหต นิ่งติงเต็กปนซะหนงว่าสมาจิว่าหาจมกู้สูหาจมปิงยามาเล่งตัวน่งใจสมาจิว่าสมาวายมวันนั้นเมื่อมีต่างวิยาขันเจอจังคําระเออเหมือนจึงสมปทานสปากกู้สวนนำไปม for ีกวมีมาติต <if so, S 1> ิคบกูสวนแมีกูสวนแมีเอาก็เลมีไหวกสียเป็มันโตหงโตขาย้ากูสวนแล้ไปมีกวอย่าไนมีมา้ากูสวนแล้วเล่างออกจากตัวแต่จจวัาสมาวายม สัมมาสติมีสติมันเกิมอัมฤตตาตาเสเออจอมอิริยาบถทสีปาเจน,นัยเหมือนเช่นคำสั่งคำงสอนพระราชนิพ้์ห่อไว้ในสติปัฏฐานสีปากายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสานติปัฏฐานโดยหันเนยยุบเนยนำขันท่าอ๋อตัวเก่ามีตัวเม,มื่อมี เออคนยิ่งมีไส้มีมนันก็มีไต้มีผาสาะมแจกเจือแจกเพิ่มแจงแพ็ดทุสม,มุดที่ซาเจ้าก็หลงนงั่งทุกสุตะซักจะได้อยู่เป็นตัวตู่ตัวเนา่ากัทวิเตโชโอาปวายอเป็นดินเป็นน้ำเป็นไผ่เป็นลมชุดถุงกันน้องวัสตตวะเปลี่ยนคนมันใครรูปมาแนคนรู้มันใครร่ตายมาอน่ก็ตายมันใค่ใคใคใคเป็นก็นเป็นยาวเพิ่มเพิ่งไรเพริม่มแต่งเพิม่มแสงได้ เออเพลิ่มเปลียงเพลา่มแสงมากกว่พมจะมันมากกว่ากว่าพมจะมันกว่าอันไหนจะว่าสมาสติมีสติมันเกือมอยู่แต่สี่ตัวหันเนยหยุกเนยหนําทันทายสนซ์สิออเออตัวลมเข่าลมบอกอานาปานุสติตัวกายกตานุสติทั้งสิ้นตัวเวทนาปัจเจปัจเจยาวแกนกว่าแกนยาวเสียบกว่าเสียบยาวตาหันกว่ตเทียนก็หันยาวหันยาว เออดีก็มาเจ้าก็มาเายามีหยันจอมใน่ังหวัดอย่าหน้าสัมปยุตเพราะมีหยันจอมในเกียรย์ยาวอย่าหน้าวิปยุตเนี่ยเออเพราะมีหยักเป็นอย่างนี้แน่เขาตุกซุ่มเยาวเหมือนจเจ้าเขาตุกเขาสุ่มซึกยาวรอผ่าตัวสามว่ากี่เดืสาวใครสิบิณมุกดุกใหม่ใ,หน,มมในหัวเจ้าในเหลือในไม้ในห้องในหายยาววันวันหนึ่งใน นนี่ก้ามบารณะในเจ้าเขาเนี่ยมันแตตกว่าพ่งกว่ากูตีกูตั้งนี่แต่จิตตาวิมเจ้าปองเขาวิธีปองมันเนี่ยอ่านพูเสียนมาเย้าอยู่ตลาดนี่แต่วิธีปองมันเนี่ยนี่หาเหงื่อไว้หนำตลาดนี่มันเป็นลูปเป็นรูกว่าเนี่แต่อ่านพูเสียงยาวกระโจวขนาดหนึ่งก้อยแผบตาเล็ดมือหนึ่งก้อยเนี่ยแต่มันลูปมันเป็นกว่าเนี่แต่นับระยาตาเขาหาเสะ็จกรรมพูดทุจริตเออหนุกนาเจ้าเนี่ยท่อมหันเชิงตาพระเป็นเจ้าตาล้านตาเขาเจ้าละ พระตัวเป็นเจ้าทรัพย์ปโยหันในตัวในยยคในหนังตั้งเนิรตั้งตัวนั่งเนิร์ตั้งหนังเท่าเลือดเท่ากับมันหมอยู่ที่เก่าเลือดเท่าตุ้งตุ้งนึ่งนึ่งเอเอวกอยอยอว่เาเป็นเนิรเป็นเลือดเท่าเป็นลมเผาขึ้นขึ้นดงดง,งอยู่ในใสในปุ่มอยู่ในต้องเทาจะได้มันเป็นมันรู่เสยวอันไหจังวะเออตัวหันถึงสติตัวจอมเนือเป็นก่นเป็ียนยาวหันก่อนตื่ตีหันก้อยเนาะจังวะทิ้งอิงติเล่หกป้าเน,น,น,นี่ยอายตนาถัดตั้งในมีหกป้าอายตนา มาตุงตกันสะกันอยู so ่ไปยงวันวันนันอารามนาอารมนาเปนสิวันนั่นก็บอมีอารมนาเจอมันตุงมันคนมันไหวนยเฮตุเปซยอารมนาเปนนเขาหอประทานกุมือกวนเขาเาหอนั่นจ้อารมนาอายตนาถัดั้งในเนี่ยหกปะอยู่ไปยงตาตั้งหลอกนั่นอยู่ไปยงชาตายงกันทยงรักายงบอดบายง เออมันน้อวิญญาณตั้งเสียงทำมาอยู่ตั้งเสียงในจูบป,ปองการตั้งในมีหกตั้งนอกมีหกเออมีหกสิบสองปานในจังหวะเป็นถาดยาวมาต้องโต้โลอยใส่กันมาเนี่ยพอมีอมาสติตาลานี่เนี่ยรอพ่ามกันเป็นโต้ซ้ำกันเป็นมอห้ากันเป็นเจ้าเขาจับจ้อยอ๋อเป็นรู๋เนาะรอผ้านี่ก็เป็นรู๋อยู่โต้ซ้ำก็เป็นรู๋มอห้าก็เป็นรู๋เป็นเจตจิก้อยเนาะจิตตาวิญญาณเขาเจอาปองเขาตั้งเสียงในเนี่ย มันนับหลยไขมันยาวมันมีปากไปซเซาเอ็ดเซีนเนี่ยมันตู้งมันแตกอยู่แต่เสียวมันตัวเห็นถึงจนใจไหนจังหวะมีขั้นตีจังหวะสมาสติเอาตัวจอมสติปัฏฐานสีปลาในความซับแดงนำเนี่มันดิเขาา้าป้าปรมัตถะสัจธรรมยาวหนาเรา